วันนี้นายกแพทองธารได้เรียกประชุมด่วนก่อนที่จะเดินทางไปต่างประเทศ โดยในส่วนของรัฐบาลค่ะ ก็พร้อมที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับเหตุไฟไหม้รถทัศนศึกษารายละ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทพร้อมจ่ายในสัปดาห์หน้า ขณะที่นายสุริยะนะคะ ในฐานะที่กำกับดูแลกระทรวงคมนาคม ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเกี่ยวกับกรณีอายุการใช้งานของรถบัสที่มีการใช้งานกว่า ห้าสิบสี่ ปี มีการดัดแปลงโครงสร้างและเครื่องยนต์ค่ะ หลังจากเกิดเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาเกิดเหตุเพลิงไหม้จนทำให้นักเรียนและครูเสียชีวิต ยี่สิบสาม ราย ซึ่งเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญและกระทบจิตใจ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยรู้สึกเศร้าสลดจากเหตุการณ์ และได้เรียกประชุมส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามความคืบหน้า ทั้งนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร รักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและอธิบดีกรมสุขภาพจิต ก่อนเดินทางเข้าร่วมการประชุมระดับผู้นำกรอบความร่วมมือเอเชียที่กรุงโดฮา รัฐกาตาร์ ซึ่งถือเป็นเวทีนานาชาติครั้งแรกหลังรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในขณะที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินเยียวยาทั้งสิ้นรวม สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท แบ่งเป็นเงินจากกองทุนสาธารณภัย หนึ่งล้านบาท ประกันภัยของบริษัทรถบัส หนึ่งล้านบาท กองทุนของกระทรวงยุติธรรม สองแสน บาท กองทุนกระทรวงศึกษาธิการ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท และกองทุนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนกรณีทุพพลภาพได้รับรายละ เจ็ดแสน บาท กรณีบาดเจ็บสาหัสรายละ สองแสน บาท และกรณีบาดเจ็บเล็กน้อยรายละ สองแสน บาท โดยให้กระทรวงศึกษาธิการส่งรายชื่อและข้อมูลของผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดมายังคณะกรรมการกองทุนเพื่อให้จ่ายได้ภายในสัปดาห์หน้านายสุริยะยังกล่าวด้วยว่าในส่วนของกระทรวงคมนาคมจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุดเพื่อดูสาเหตุว่าเกิดจากอะไรจะมีการป้องกันอย่างไรโดยจะเชิญวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เข้ามาร่วมตรวจสอบโครงสร้างของรถโดยสารและทางออกฉุกเฉินเพื่อลดความรุนแรงส่วนรถที่เกิดเหตุมีการดัดแปลงเครื่องยนต์ตัวถังประกอบและโครงสร้างซึ่งใช้งานมากว่า ห้าสิบสี่ ปีนายสุริยะกล่าวว่าคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาจะตรวจสอบกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่สภาพรถจำนวนผู้โดยสารขณะเดียวกันจะครอบคลุมรถทุกประเภททั้งรถตู้รถโดยสารรวมทั้งจะมีการตรวจสอบการใช้เชื้อเพลิงที่เป็นก๊าซในรถโดยสารเพราะเวลาเกิดอุบัติเหตุมักจะมีความรุนแรงโดยคาดว่าคณะกรรมการจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์